สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft อี พี สี่ นะครับหลังจาก part ที่แล้วที่ผมได้หางป่าตรงนี้ไปแล้วก็ย้ายป่าไปภูเขาตรงนู้นนะครับอ่า part นี้เราจะไปเนเธอร์กันนะครับผมโอเคไป ทำประตูเลยกัสทำประตูเลย มอม
อันนี้เป็นฟาร์มหมาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับจาก
มอม เอ้ยเนี่ยใส่กล่องมั่วเนี่ย
คือการที่คุณธนวัฒน์ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณธนวัฒน์จะเป็นบ้านะครับ
โอเค
ได้ลูกหมา
ผมไม่เคยบ้า เฮ้ย เสียงหมาใครมันจะตายวะเนี่ย
ไม่เคยเลี้ยงหมา
เสียงหมาใครวะเนี่ย
ใครตีหมากูเปล่า
ของใครใช่ไหม
ไอ้ทัน
อะไรกูไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะแล้วแล้วธนวัฒน์พูดคืออะไร
อ้าวแล้วธนวัฒน์กูไม่รู้ธนวัฒน์อาจจะแบบคิดไปเองเปล่า
เนี่ยแล้วมึงอะไรคือการที่มึงขังหมากูไว้ในนี้
กูไม่ได้ขังมึงไปดู part ที่แล้วได้กูไม่
แล้วทำไมมันถึงจะมี trapdoor สองอันปิดบนหัวแล้วก็ปิดด้านหน้าของมันอ่ะ
ใครที่ยังไม่ได้ดู
ไม่มี
part ที่แล้วนะครับสามารถไปดูได้ที่ช่องผมช่องธนวัฒน์ช่องกัดเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ
เคนฟูด้วยครับ
เนี่ยเคเคเป็นฟู เคเป็นฟูจัด
ตอนนี้ผมก็ได้ขุด obsidian ได้แปดก้อนแล้วครับตอนนี้ผมพร้อมพร้อมจะไปเนเธอร์มากครับ
กูไปคน
ไม่ไม่ใคร ซึ่งตอนนี้ไม่
กัดคุณเอา obsidian มาเผื่อได้เดียสี่อันอ่ะ
พูดเองครับ
โอ้ยมา stick มันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ทำอะไรทำไม
ไอ้อูมึงเอาหมามึงมาสู้กับหมากูได้ไหม
เอาอย่างเงี้ยตัวเนี้ยสองพันแล้วคำอย่างเงี้ยสองพันแล้ว
มันจะเป็นสอง part เนี่ยมันจะเป็นทุก part เลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยสุดยอดเลยวะ
แล้วก็ถ่านตอนนี้ก็พอมีอันนี้ผมยืม
ทาน ทาน
อันนี้ผมยืมม้าใครมาก็ไม่รู้นะครับ
ทาน
นี่อะไร ดองกี้เหรอ
ใส่เชือกไว้อยู่ตรงไหน ม้าไม่ม้าไม่สะบัดเชือกเองหลุดนะไม่มี
ถามธนวัฒน์
จะเตะมึงออกเซิร์ฟแหละ
ธนวัฒน์ธนวัฒน์
อะไร
เฮ้ยกัดยัง
มาละ มาละ
เฮ้ยไปยุ่งอะไรกัด
มากันกูไม่รู้อะ
หาไปแช็คอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนึงขอ
เอาล่ะเราไปนรกกันเลยเดี๋ยวไปนรกเดี๋ยวไปละ
ตอนนี้กัดก็ได้สร้างประตูเนเธอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกัดกับธนวัฒน์ก็เข้าไปแล้วนะครับแต่ผมกับภูยังไม่ได้เข้า
โอเคกูกูโอเค obsidian มาเนี่ย obsidian มาทำในนี่ไหม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของ ตอนนี้ก็เตรียมของเป็นแบบ
โอ้ย
อะไรกัดเอา
ดังดัง โอ้โหกัด
กัดเอาเอาเอาต่อประตูพังกัดประตูพังประตูพังประตู
ผม เฮ้ยอ้าวใช่เหรอ
ประตู
ไอ้ธนวัฒน์ โอ้ยแล้ว
ทุกคนทุกคนครับผมผมไม่กล้าไปเลยนะครับเนเธอร์
ของกัดมันของกัดตกลาวายังยังไม่ตกอ่ะ
พอพอ ตกตกตกไม่เยอะตกไม่เยอะ
ส่วนหนึ่งอ่ะนะ ส่วนหนึ่ง
ธนวัฒน์ไฟแช็กก็อยู่ข้างล่าง <laughs> ลงมาเลย
จะลงเอายังไงอ่ะ
ไปเรื่องเรื่องนะไปเรื่องธนวัฒน์เดี๋ยวคาคาสลามบล็อกกันเดี๋ยว เอ็ม เอ็ม จี ลงไป โอ้ยไปดีเรื่องครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้เลย
ผมแค่ผ่านทางมาขุด obsidian ครับผมไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนะเออโอเคของเตรียมพร้อมแล้ว
How are you?
กูจะไปดีป่าวะแม่งน่ากลัวมากเลย
มาดีธนวัฒน์
เฮ้ยเหี้ยกูตกใจมันเลยมีประตูโผล่ขึ้นมา
กูจะไปดีไหมวะเนี่ยพวกมึงยัง
ไปไหนนะครับคุณคุณคุณลงมาเลยคุณลงมาเลยอย่าอย่าตกนะอย่าตก
ละ
ระวังระวัง
ไม่ไม่ขี้เกียจหรอกไม่กล้าไป
อ่าอันนี้สุดละสุดละ
ไอ้ภูพร้อมไปเนเธอร์ยัง
ตายเปล่า
ตายภูมา
เออได้ได้ได้
กัดกัดลงด้วยลงด้วย
อย่าเพิ่ง
อันไม่วางสลามไม่กูวะอะไรวะ
ของใครเป็นของ วาสลามใครลงขอบอ่ะ
ลงด้วยลงด้วย
อย่าเพิ่งของใครเป็นของใครเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นไม้จาก
กูมีกูมีชื่อกอกับ pickaxe เพชรอะ
เนเธอร์นะครับผมขุดมาทั้งหมดเลย
ไม่มันนั่น pickaxe เพชรทั้งคู่เลยมัน
แล้วก็
ของกูกูเคยรักเพชรโอ้โหเอาเอามา
ขนาดพังเท่ากันเนี่ย สลามข้างล่าง
ลงมาข้างล่างหน่อย
แต่ว่าจะมีรูลงมา slime block
ถึงปะวะเนี่ย
โอ้โหอุ้ยอุ้ยว้าว
เออ
piglin piglin ใช่ไหมใช่ piglin ไหมวะ
เอา เอา กระจกมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยแล้วแล้วกูจะลงไงอะแล้วกูจะลงไงอะแล้วกูจะลงไงอะ
ไม่รู้ ไม่หยิบของล่ะ
เออ
แล้วมีอะไรวะ obsidian นะ อ่าอะไรวะ เอ็น ที เอ้ยเอ็นทีเนี่ย
ก่อทอง
เอ็น ที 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 อะไรวะ เอ็นที
เพชรกูอะ pickaxe ของต่างๆกูอยู่ไหน
แล้ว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 เกิดแล้วเกิดที่แล้วเกิดที่ไม่เป็นที่ด้วย
ว่าเราจะขึ้นยังไง
ไม่เป็นไรเราขุดขึ้นก็ได้ขุดสลามไปดิ
แป๊บนึงของของมันยังอยู่เอ้าแล้วทำไมกูไม่ออกมาเออออกมาแล้ว
พัดเราไปเราจะไปยังไง
ก็เลยกูอยู่กับไอ้ piglin ไม่ใส่เกราะหมดเลย
ขึ้นไปกันดีกว่ากัด
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะไปฆ่าไอ้ piglin ที่มาแย่งเกาะผมแล้วกูได้ยินเสียงเอ้าแล้วมึงมาตีกูทำไมเนี่ย
นะ ฝากคุณด้วยฝากคุณด้วย
เฮ้ยมันมาตีกูทำไมอะ
อ๋อกัดว่าไม่มีบันไดก็ไม่บอก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ระวังตกนะ
อย่าเพิ่ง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 ว้าวว้าวว้า
ระวังตก
กัด piglin วิ่งเล่นข้างหน้าเราอะแล้วก็มี
วว้าว
police ข้างหน้าเราปะวะ
ถอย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 
พวกมึงจะมาทำอะไรกัน piglin ฮะ
เออมันมาแล้วกัดฆ่ามันดิ
เฮ้ย
มันเล็งกูมันเล็งกูกัดมันเล็งกูฟันมันฟันมัน
แม่งเลย
เออเออยิงแล้วขอคน
โอ้ยโอ้ยตายตาย
ของก็ยิงกูอยู่
พวกมึงรีบขึ้นมาช่วยฆ่า piglin ดี
กัดกัดกัดเรากัดกัดกัดไอ้กัดกัด
เฮ้ยขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้
ไม่เชื่อกูสักคนเกาะทองก็ยังไม่ได้ใส่เลยไอ้กาเอ้ย กูก็จะตายแล้วเนี่ยไง
อาใจ โอ้
โอ้ย
ยผมคุโรบุตะไอ้เอ้ย
เล่นประตูนี้ได้เลยเหรอเอาประตูนี้ ได้อะไร
ไอ้เหี้ย
แย่แล้วเนี่ย เห็นไหมวะ
ของหายหมดเลยนะ วาลาวาของหายหมดเลยนะ
เวน
เอาละทุกตัวนรกผิดแม่ง ผนึกปิดผนึกแม่งดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอไอภูไอภูกลับมาก่อนกลับมาก่อนว่าเรามานอนคันธนวัฒน์เรามานอนคืนนี้ให้เสร็จแล้วก็
มามานอนนอนก่อนนอนก่อนมา
ก็ใช่ไงกัสก็ถึงได้บอกกันเร็วเกิน
ไปดีว่ายังวัดยังวัดทางล่างเก็บของเก็บของมาให้
นอนก่อน นอนก่อนนอนก่อน
ของเก็บอะไรมา เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณ
นี่ยังดีที่เก็บของสำคัญเก็บพวก ดีนะลืมให้
เนี่ย
นอนก่อนนอนก่อน
มานอนนอนนอน
ถ้าถ้าถ้าตอนนั้นเราไม่ทวงที่ขุดเพชรนั้นไม่หายหรอก
A few minutes later.
เอาเอาเอากองเอากองไปยังไง
เอาสวัสดี ฮะคราฟนี่มีเหล็กอยู่อะ
อย่าอย่าบังครับพี่
เอ้ยโอเคเห็นกูเห็นไอ้นี่ชื่อก่อเหล็กแล้ว
เธออย่าล่อมาทางนี้อย่าล่อมาทางนี้อย่าล่อมาทางนี้
หมูหมู
ธนวัฒน์ตาย
ฆ่าดีกว่า
หมูหมูหมู
ธนวัฒน์สามตัวสามตัวเธอไหวอะ
กัดกัดกูโถอะไรอยู่ตรงอะไรอยู่มาติดบั๊กมาติดบั๊กมาติดมาติด
เธอกูดู เอาเลยเอาฟันฟันเลยเนื้อเนื้อเนื้อพี่
เนื้ออร่อยเนื้ออร่อย เนื้อหมูจากนรก เยอะเยอะเยอะวะ
มันเริ่มเยอะแล้วครับไอตัวใส่กอเหล็กมาแล้วไอตัวใส่กอเหล็กมาหาธนวัฒน์แล้ว
เอ้ยกูใส่หมวกทองอยู่ไม่ทำอะไรกูหรอกเว้ยให้กูเลย
ไม่ไม่ใส่ไงจะไม่ใส่ไง
กัดกัดหลบหนีให้ไวกัดกูกูล่อให้อยู่
วัด วัดสู้เราต้องสู้เราต้องสู้
กัดรอ
โลกเหี้ย
ก็เขา
กูใช้ทองล่ออยู่กัดขุดเลย
อะไรเนี่ย
เออคุยแล้วโชคดีกลับแล้ว
ไอเกมเหี้ยนี่
ไอ้กัด
แต่ว่าหนีนะว่าหนีหนีหนีมาหนีมาหนีมาจะสู้อีก
หายหมดเลย
ไอ้
นะครับขวานขวานทอง
แล้วพวกนี้มันกลัวประตูนรกเลยใช่กูดิ กูดิ
แป๊บหนึ่งนะ
ทานนะ
อ่าเดี๋ยวนะ
ทานนะ
อะไร
มัน drop อะไร
กะโลไป กะโลทานกะโลทานอ่ะ
ก็เพิ่งคราฟมันเนี่ย
เฮ้ย drop Ender Pearl สามอันก็ดีไอ้
เฮ้ยดีดีไอ้ ดีได้แล้วก็นะ
ยัง
เดี๋ยวนะ
ตายดิตาย
ครับเดี๋ยวผมจะมาเอาอาหารแล้วก็เดี๋ยวจะมาตั้งเออโต๊ะอีกพานกันนะครับ เดี๋ยวไม่เลย
เดี๋ยวเรากัน
ลูกนี้ดื้อเนี่ยนรกสมชื่อเลยเนี่ยกัด
ข้ากลับมาแล้วพวกท่าน กลับมาพร้อมกับน้ำยากันไฟจำนวนสี่ขวด <laughs> น้ำยากันไฟเอาไปเผื่อใช้ใช้
กูหมดก็
ขาไม่เป็น
ตอนนี้ตอนนี้มาแล้วทุกคน
อะ ใช้สมุดอะมีใช้สมุดใช้สมุด
ขาไม่เป็น
ตอนนี้กัดกัดได้มาโลกเอ่อเนเธอร์แล้วก็ผมเจอพวกปิกิน
ทัน ทันขอขอขออันก่อนเนี่ยขอก่อนเนี่ย
ก็เอานำรองเท้าไปเฮ้ยมัน
เราเราเราอยากไปบนไปจนภัยกันเลยทุกคน
มัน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  มันไม่ทำอะไรใช่ไหม
ไม่ทำไมไม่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 
เอาเลย
เราอยากเราอยากไปจนภัยกันเลยทุกคนเราทำฟาร์มกันดีกว่า
เห็น
ว้า
ทำฟาร์มมาสอง part แล้วเนี่ย
เอ้า ฮะ
ฮะ
เอ้า
อ้าวแล้วทำไมกัด แล้วไอไอหมูไอหมูเวนนี่มึงมาตีกูทำอะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อันนึงอันนึงหมูหมูมาตีอยู่
ธนวัฒน์
อุ้ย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 
ธนวัฒน์
กูว่ากูโดน
เดินอะไร
ภูริภูริมาบ้านมาบ้านหน่อยมาบ้านหน่อย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรของกูยังตกใกล้ๆอยู่
นั้นทันมาบ้านหน่อย
ขวานกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้ลุง
แล้วมันมามาทำเหี้ยอะไร
ไอ้ลุง ไอ้ลุงลุง
เอาเลย
โอ้ช่างแม่งไอ้เหี้ยมา
กูฆ่าเองมา
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม เฮ้ยธนวัฒน์ตีดิธนวัฒน์ตีดิ
ไอ้มันไอ้ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย
อันนี้อันนี้ของกูนี่ว่ะของกูของกู
เฮ้ย ทันอะไร
โอ้ย
อ่ะอะไร
หมดแล้วก็เพชรสมุดสองอันเพชรหนึ่งอันเอ้ยสมุดสมุดหนึ่งอันเพชรสองอัน
เยอะเยอะ part นี้ตายโคตรเยอะเยอะที่สุด
ตายเยอะอีกแก
ออก obsidian สี่ใช่ป่ะ
ตายเยอะอีกแก
obsidian สี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่สี่อัน
obsidian สี่เพชรสอง
แล้วก็
รีบกลับไปเอาของก่อน
สมุด
สมุดสมุดตรงกลางข้างบนเลย
มี sugar glider ไหม
เต็มเลยอ่ะเอาไปเอาไป
เดินเดิน เอาแล้วทำไมกูเดินออกไม่ได้อะไอ้ภูเซิร์ฟค้าง
ค้าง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 
ไอ้ภูอย่าพึ่ง
เอาไป แล้วมีหนังไหม
ไอ้ภูคนดูกูมึนหัวแล้ว
ไม่มีเอ้ยมีอยู่มีได้ได้หนังหมูมาอยู่อ่ะเอาไป
ฮัลโหลภู กูค้างอะ
มันค้างไง
วางไว้ตรงไหนจะวางไว้ตรงไหน
เอาไว้
จบแล้ว เฮ้ยรีบไปก่อนรีบไปก่อนรีบไป
เฮ้ยมันไม่สมมาตรมันไม่สมมาตร
ห่างเอาหน่อยสิวะ
แต่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่จะไปมองอย่าไปมองก็หนังก็หนังเลยนี่ก็หนังเลย
อืมเอา
อ๋อ เอาเอาเนื้อเอาเนื้อไปเผาเอาเนื้อไปเผาได้หนัง
กูเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ยไฟเย็น ไฟเย็น
แล้วทำไมหมูมันมาตีกูวะ
ไฟเย็น
เย็นแค่ไหนวะ
เย็นมาก
โอ้เย็นจริงๆ
บ้านนี่
<laughs>
กันแม่งวนอยู่แต่บ้านเนี่ย
คุณผู้ชมครับคือผมเป็นเหมือนเป็นพนักงานก่อสร้างผมผมจบวิศวะครับ
จริงเปล่าจริงเปล่า
เด็กช่างเด็กช่างครับ
ช่างอะไรฮะ
ช่าง ช่างแม่งได้ยินเสียงหมูไหม
ผม เฮ้ย
หมูแม่งเถื่อนยังวะ
แท็กซี่บล็อก
เอ้ยถ้าเกิด ถ้าเกิดสมมติตีหมูแล้ว piglin piglin มันจะมาตี
เอ้า หนังหาย เฮ้ย
เฮ้ยเรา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 มีลาปิดไหมมีใช่ไหม
เออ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 
เฮ้ยเฮ้ย คุดคุดคุด
เออ
กัดเหลือชั้นเดียวอ่ะต่อหน่อย กัดไม่ต่อตรงนี้วะ
โอ้ยเซ็นเซอร์ยาวเลยเว้ยคลิปนี้
ว่าใครแม่งยืนเอ
ใช้พวกตี
เอฟ เค ตรงนี้วะเนี่ย
หกชิ้นนะครับทุกคน
ใครยืน เอเอฟ
กลับบ้านก่อนนะไม่ไม่มีแร่เลยกลับก่อนก็ได้
เค วะ ใจ โอ้
เยอะเลย
โอ้โอ้ยปวดทุกหนักทุกหนัก
โอ้
พังไปแล้ว แล้วก็จะไปเก็บของด้วย
กูได้ไทเดนนี่มันกลัวไปใช้ได้ปะเนี่ย
รู้จัก
มัน
เออ เออคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมคิดว่าความเหล็กน่าจะดีสุดครับเพราะว่าเราจะได้แบบกลัวตายแล้วของไม่หาย
Y ไม่ต้อง Y ไม่ต้อง Y E
yes yes yes
อ๋อ yes เหี้ยหายากเฮ้ยหานี่เมดิ้งกันฉันต้องการ
เชี่ยมา
แล้วก็นำหมา
ใช้ฉันต้องการน่ะ มึงให้ข้าวกูมาทำไมเนี่ย
แย่
เฮ้ยกันจะถุยข้าวมาเป็นเมล็ดดิ
ฮะ
เสียงแมวที่ไหนวะ
จะเลี้ยงแมวด้วยเหรอ
ขายเลี้ยงแมววะอย่าให้รู้
ที่สั่งตกเราเอาไปแล้ว
เออ
เชี่ยกูกลับบ้านดีกว่ากินอาหารกันกินอาหารเนี่ยกลับบ้าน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 
ผมต้องการคนแกะ ทุกคนครับต้องนอนก่อนครับถึงวิลเลเจอร์มันต้องการประชากร
เฮ้ยเรนเจอร์ ทำไมมึงนอนท่านี้วะเรนเจอร์ เริ่มเลยวะ
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ยประตูพังเหรอชิบหายประตู
แบ๊ แบ๊
โอเค
โอเคมามึงพิมพ์อะไรเนี่ยการพิมพ์อะไรเนี่ย ภาษาเอเลี่ยนเหรอ
<laughs>
ไปไปดูบรรลักษ์ของเราดีกว่า เฮ้ยกัด sharpness V หกสิบสี่เอเมอรอนกับไอ้นี่ไอ้หนังสือหนึ่งอัน
นั้นครับฮะ
จับขัง จับขัง
เออเราคุณต้องจับกุมตัวของคุณนะครับ
เหล็กเพิ่มนะครับ
จับกันขังดิกัดกูจะไม่รู้จะจับมันขังยังไงวะ
ภูยืมม้าหน่อยดิ
แล้วมันเฮ้ย
ตัวไหนกันแน่วะเนี่ยเดี๋ยว
อุ้ย looting looting สาม
ยืมม้าหน่อยดิ
เดี๋ยวติ๊กสะเอ้ยไม่เอา
A few minutes later.
มันนิ่งมันนิ่งมันนิ่ง
เฮ้ยใช่ใช่เออไหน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 
ไป
ใจอ้าวอ้าวฮ่าฮ่าเรียบร้อยภารกิจสำเร็จแล้วเปิดแล้ววะ
หาย เฮ้ย นอน เปิดเปิดเปิดเลยรีบปิดนะ
กัดมันเดินไปเร็วไปเร็วกัดมันถือที่อยู่กัดแล้ววางวางเออ เอาละ
คลิปนี้ช่วงคลิปนี้คลิปนี้ค่อนข้างเงียบเหงานะครับเพราะปูริสไม่พูดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ตัวตัวดาวเด่นของสองนั่นไปเซิร์ฟมันค้าง
เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงขุดกาวไปอะไรในบ้านเนี่ย
ใจเย็นนะภูกูสู้กับ Enderman อยู่
ใส่อะไรก่อนดิ
ไปนี่ไง
ไม่ใส่อะไรก่อน
แลก stick เร็ว มี stick เป็นล้านอ่ะแลกมาดิ
เหล็กไม่มีเลยทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวใส่ที่ขุดก่อนดิเพราะที่ขุดแล้วก็จำเป็น
นี่ไงพูดปุ๊บเจอปั๊บ
แต่แต่เกาะถ้าแต่เกาะมันก็จำเป็นเหมือนกันนะ
นะ
แต่มันขายแพง
ใส่ไทเดนด้วย
ไปหาไปหาตัวหนึ่งโดนซอมบี้กัดแล้วเป็นมันรักไหมแล้วหาดู ไอตัวไอตัวนี้
เฮ้ย
A few minutes later.
ออมเวลออมโทเทม
ไปมามาจะซาเบียจะซาเบียแล้วมาเดี๋ยวรอไป
เอาลองมาลองมาไอ้ขับเรือไป
ต่อ
ธนวัฒน์เอาตัวเดียวนะไม่ใช่สามตัว
อ่ะขาดคนเดียวเหรอ
ขยันยิงกูจังเลยวะโอ้เต็มเลย
ไม่เอาสี่ตัวนะ
สี่ตัวเหรอ skeleton เนี่ยมึงสี่ตัวไปแล้วไปแล้วพี่
เอาเอาตัวใหญ่นะไม่เอาตัวเล็ก
พี่พี่ให้กูขึ้นเถอะพี่กูไม่พี่ ถ้ากูไม่สู้กับมึงกูก็ตาย
อะอะ
เอา
อะ
เอา
ฮะ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
กัน
ฮะ
กันไม่ห้ามเพื่อนหนึ่งวะ ได้ได้เดี๋ยว
เอาแก้ยังไงมันได้ติดกันไหม
เฮ้ยโอ้ยบ้าดิ
บ้านเนี่ยอันนี้อันนี้บ้านของตัว
ไอ้โรนเนี่ยไอ้โรนตัวเนี้ยไอ้โรนตัวเนี้ย
มันก็มันก็โดนคน
เฮ้ยอย่าบูลลี่ดิบูลลี่ทำไมวะ
ไอ้ตำรวจ
นี่หนูหนูฟังไว้นะ ตอนกลางคืนน่ะมันจะมีหมาป่าดุร้ายเพราะฉะนั้นเราต้องนอนด้วย
อย่าไปฟังมันมันมันครับมันบ้า
วิเลจเจอร์เมื่อไหร่มึงจะรับงานวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พวกนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะกัด
ขอเคลียร์ของก่อนนะครับทุกคน
กัดกัดไปทุบไปทุบบล็อกอาชีพข้างล่างข้างล่างอันนี้ดิชีพไปเนี่ยไอ้นี่มั้งคัตเตอร์คัตโตนเนี่ย
โอเคอาหารได้เยอะแล้วก็เอาเหล็กมาเผา
ไม่หาย ไอ้นี่มันไอ้นั่นไม่เหรอไอ้เตาเผาเตาเผาเร็วอ่ะเออทุกคนครับตอนนี้ผมต้องผมต้องย้ายวิลเลจเจอร์ครับมัน มัน
ขอขออนุญาตย้ายของนะครับ
เพราะว่ามันอยู่แล้วมันจะติดอยู่ตรงกระจกครับไม่รู้เป็นไร
ขออนุญาตยืนลื้อของนะครับคุณภู เฮ้ย อันนี้ไงมารับอาชีพแล้ว
กูทำอะไรเดีย
If you moment เลย
โอเคมากลับไปวางที่เดิมได้ไป
เดี๋ยวตัดตอนไปที่เตรียมของเสร็จเลยแล้วกันระหว่างนั้นก็
เอาเอาเรือมาดิเอาเรือมาดิ
เอาไปไปเอาเองดิ
หมาน้อย หมาน้อยโตไปเรียบร้อยนะ
เอาเอาไม่ต้องมามาขุดมาขุดมาขุดมาเฮ้ยมันให้มันให้มันป้อนรักกันหน่อย
จะมาเผาชุดเกราะที่มันไม่จำเป็นน่ะ
นะวัด
กัดได้เร็ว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 ไปเร็วไปเร็วกัดอยู่ที่มึงอะ เออ
เฮ้ยทำไมมันแหลกๆวะ
เออ
ฮ่าฮ่า
ครับขอขอควันหน่อยดิ
นอนนอน
ไม่มี
นอนอะไรแทน
เราทำกูทำอะไรดีเนี่ยไม่ได้นะลืมแล้วอ๋อทำสติ๊กไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ย
อ๋อ <laughs>
แม่งเอ้ยไฟแช็กก็หายหายหมดเลย
แก
ไม่พูดคำหยาบนะครับเด็ก
เออไม่พูดคำหยาบ
ตอนนี้กำลังถางป่าแล้วทีนี้เหมือนแอปเปิลกำลังจะหล่น
เล่นทำบ้านแถวไหนอ่ะบนเขาปะ
แถวบ้าน
แถวบ้าน
ๆเขาเขาเขาอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดออกอย่าเพิ่งกดออก บูเลยลุงลุงเขารักธนวัฒน์เนี่ยเขาอยากหอมแก้มเลย
เออลุงเขารัก
อ๋อนี่กูเจอแล้วภูภูเดี๋ยวกูจะมาฝังของกู
รับอาชีพหน่อยพวกมึงเออโอเคกัดไปวางที่เดิมกลับวางที่เดิมได้
แรก
กัดมีเท่าไหร่ เกกันกูได้กูได้ครบแล้วกูไปละไปละ
ไม่ได้ใส่เกาะ
แล้วกูจะใส่ trident อ่ะ กูกูแลกมาแล้ว
ระวัง ไฮเดน
<laughs> กูแลกมาแล้ว
ไฮเดนค่อยทีหลังไฮเดนค่อยทีหลัง
กูแลกมาแล้ว จะจะจะได้มันมาแล้ว จะได้มันมาแล้วกัน รู้เปล่า
ไม่สำคัญหรอก
นี่
มันไม่สำคัญ
เห็นชัดละ
นะครับไฮเดนมันไม่สำคัญหรอกมันได้แค่สำรอง
เฮ้ยกูไปฆ่าใครดีวะเนี่ยเอ้ยตั้งตัวคงไม่เป็นไร
แล้วก็ครับดาบ
หมาหมาใครเนี่ยหมาใครวะเนี่ยเดี๋ยว
อ้าว
เจ้ามาทำเหี้ยอย่างนี้เนี่ยไอตัวตัวเนี้ย
เชื่อวะ เขารู้ไหมกำลังทำอะไรอยู่
ทำอะไรวะมึงทำอะไรเนี่ย
โอ้เพื่อนกอดทองทั้งชุดกระดาบทองมึงมาจากไหน
เอ่อบ้านวิลเลเจอร์อีกที่หนึ่ง
ไม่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 มีสาขาเดียวเหรอ
ในตัวอะไรวะลองวะ
ไม่เพราะสาขาเพราะสาขาแรกมันเต็มแล้วสาขาแรกมันจะเต็มแล้ว
คนอยู่เยอะเกินเหรอ
อะเฮ้ยมันมี rune portal ใน Nether ด้วยเหรอ อันเบลเลอร์เลยเนี่ย
โอเคไอ้เหี้ย trident เต็มแล้ว
แล้วก็เออ ทองก็เยอะเหมือนกันเป็นทองแบบน้ำตา
ทองหมดน้ำตา
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยใช่ใช่ trident กูเกือบตกไม่ใช่เผยโยนโอเคกลับมาแล้ว
อะไร
ข้าพเจ้ากลับมาแล้ว ไอ้เหี้ยกลัวโพไซดอนเนี่ยเหี้ยมี trident อยู่ในมือ
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้หมู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มมันเริ่มใส่ของมั่วแล้วมันเริ่มขโมยของแล้วมั้งนี่เฮ้ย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 
ใครขโมยของครับผมผมคือโจรโจรผู้พิทักษ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิ้งของคนอื่นมั่วเฮ้ยเฮ้ย
โจรโจรผู้พิทักษ์ความดีและปราบเหล่าร้าย
เอาวันนี้ก็ขโมยคนหนึ่งเอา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 
เอาอะไรเข้าตัวกลัวเนี่ย ทุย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 
เอา
การที่เรามีพรีเซนเตอร์สองดีมันก็เท่นะ
จริงปะ
ธนวัฒน์ขอเหล็กมาทำที่ตกปลาอัตโนมัติหน่อยขโมยไม่หมดเลยค่ะไม่สนเลยค่ะ
ธนวัฒน์เราแบ่งเราแบ่งเขตกัน
เฮ้ยแบ่งเขตว่ะ
เขตอะไรปัญญาอ่อน
ว้าวดีนะ
เฮ้ยแบ่ง
เขตอะไรปัญญาอ่อน
กูไม่หล่น
แบ่งเขตอะไรเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้มันบุกเดี๋ยวซอมบี้มันเข้ามา
ทำประตูสิทำประตูสิเล่น
ทำไม
มึงต้องเสียสละแก่มึงแล้วต้องเสียสละ
ทำไมแกคุณโร
นั้น
แก่มึงแล้ว
อุ้ย
ทำไมแกคุณโรอย่างนั้น
ควอด ควอดอย่างเยอะ
โอเคได้คนแก่แล้วภูตัดตัดมาตัดมาได้ได้แล้ว
มันมันตัดด้วยมันมันตัดยังไงด้วยขวานเนาะ
แค้น
แคนฝังหุ่นแคนฝังหมู
เออมึงพูดอะไร
อันนี้เป็นอันนี้
เออ
เอ้ย โพไซดอนโพไซดอนโพไซดอน
ไอ้มึงพูดอะไร
ไม่เห็นดึงกลับได้เลย
โพไซดอน
โอ้ย
หนึ่งไอ้นี่ชัวร์กินหรอกเปล่า
เอาแล้วครับนักวิชาการเรามาวิเคราะห์กันแล้วไง
เลขมันต้องวางมันจะได้เวลานะ
ก็มันเรา
เย้กูได้รอยตี้มาแล้ว
ลบสามห้า โอ้ยแล้ว
เอา
เออนี่ไงหมูติดจับหมูโดนตี
เฮ้ยกูได้ดีมาแล้วเฮีย
เนาะขอขอป้าหน่อยขอป้าหน่อย อ่าน
แดก
หมูไอ้เหี้ยหมู
อ่ะนี่นี่
ลูฟี่ลูฟี่
ไอ้เหี้ย
ครับผม
ไอ้เหี้ย เอ้ยไหนวะหมูวะหมูอะไรวะเดี๋ยวกูไปเองนี่กูบอกโพไซดอนนี่โพไซดอน
อืม จะได้กลับบ้านวะเนี่ย
ทันไปตามพิกัดเลยแต่กูอยากล้างแค้นหมู
หมูอยู่ไหนหมูอยู่ไหนอ่ะอยากกินคุโรบุตะเอาอยู่นู่น
หมูหมูหมู โอ้โหมาเป็นแก๊งเลยรีบวิ่งเลยเธอนวัดเร็ว
เยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะปกป้องนายเอง
หมูหมู
มึงไม่มีหมวกทองอ่ะหมูเลยตีมึงอ่ะหมูเหล็กใครเหล็กใครเหล็กใครไม่รู้เหล็กใคร
สู้กับหมูกันเลยกูเลยกูเลยกูไม่ใช่ดิมองมองเด็กมา
ให้แล้ว
ยังไม่
สรุป
ให้แล้ว
ให้
บทสรุปของวันนี้นะครับคือผมได้สร้างบ้านให้วิลเลจเจอร์อีกหลังนึงครับ
หมูกัน
หมู กลับมา
แล้วมาลงมาแล้ว
เฮ้ยกลับมากลับมาสิวะเออ
ระหว่างที่ทุกคนกำลังจัดการหมูนะครับผมก็ได้จัดการแกะไปนะครับตัว
เอ้ยกลับมา เอ้ย หมูหมูต่อยต่อยฟันฟันฟัน
เฮ้ยหมูหมู หมูหมูหมูวิ่งหนี
เอ้ยกลับมา
คือเขา
นี่นี่นี่
ไอ้เดชันกลับมาได้ยังเนี่ย
กลับอะไรล่ะกูยังงงอยู่เลยทางไหนทางไหนเนี่ย
กูได้กลับไป
ก็ตามแล้วมันมันงง
กูได้กลับไป กลับไปสิ
ช่วยฉัน ผมช่วยฉันให้ได้
โตมึงอีกยาวไม่รอดเลย จะทำได้ยังไงวะ
ตัวตัวกูเองเอาไว้รอดเลยกูจะช่วยได้
โอ้ยจะตายจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
A few minutes later.
ฆ่าแกะเอาเนื้อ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 
โอ้โหเปิดซะมั่วเลยโอ้ยเกิ
โอเคมา
ด
เอ้ยพลีมันมัน
กลับบ้าน
ปิดทำไมเข้ามา
เอาเอาทันกันมาแล้วเหรอ
ไปไป
เออเข้ามาโอ้
ไปไปกลับบ้านกันเลยกลับบ้านเราเดี๋ยว
โอ้มาดิ
อ่าขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับผมพลาดได้อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เลยนะครับผมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะมึงครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เออเรียบร้อย
แก่ใครเนี่ย
เออไหนโอ้
เอาแค่
แล้วก็
แล้ว
ให้แกนอกคอกอ่ะ
โอ้แล้วแล้วมีรั้วเฮียอะไรเนี่ย
ตัวไหนที่มันอยู่ข้างนอก